อ่ะจูเนียร์อะ จูเนียร์มาหาลักกี้หน่อย จูเนียร์ ไปเรียกจูเนียร์มาก่อน ไปเร็วไปเรียกจูเนียร์มา จูเนียร์ไปไหน จูเนียร์จูเนียร์ จูเนียร์ จูเนียร์ ไหนมาทางไหนจูเนียร์มาทางไหน ถามก่อนว่าจูเนียร์มาทางไหน จูเนียร์จูเนียร์ มายัง ลักกี้เสียใจไหมแม่จูเนียร์ไม่อยู่แล้วนะรู้เรื่องไหมอะ จูเนียร์ มาจูเนียร์มาเร็ว มาไหมลูก มาไหม ไม่มาละ จูเนียร์ไม่มาละ จูเนียร์ อะจูเนียร์อะ มาแล้วมาหาลักกี้หน่อย จูเนียร์ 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 จูเนียร์มาหาลักกี้หน่อย มาไหมลูก จูเนียร์ไม่มาแล้วนะ ลักกี้รู้เรื่องไหมอะ ลักกี้รู้เรื่องไหมคะ ลักกี้รู้เรื่องไหมคะ จูเนียร์จูเนียร์ อ่ะจูเนียร์อะจูเนียร์ จูเนียร์ จูเนียร์มาหาลักกี้หน่อย จูเนียร์มาหาลักกี้หน่อย จูเนียร์จูเนียร์ ไม่มาแล้วนะลูก เนาะ ลักกี้คิดถึงจูเนียร์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ จูเนียร์ไม่มาแล้วลูก ไม่ต้องหาแล้วไม่ต้องไปหาแล้ว ไม่ต้องหาแล้วนะคะ ไปะ มานี่แล้ว นั่งลงค่ะลักกี้ไปนั่งที่นู่นไปเร็วไปนั่งตรงนู้น ลักกี้ไปนั่งตรงนู้นนั่งตรงเบาะนี่มานั่งตรงเบาะนี่ค่ะโอเค นั่งรอตรงนี้นะคะ คอยตรงนี้นะคะ จูเนียร์